อรุณสวัสดิ์ที่ท่านตื่นมาดูคลิปผมด้วยนะครับ นี่กับผมมันอยู่อีกเช่นเคยครับผมในเกม Roblox นั่นของ Too Many Weapons Simulator นะครับผมก็หลังจากที่เราเล่นเรียนไปก่อนหน้านี้นะครับเราก็แบบผมก็จะเอาเกมอื่นมาขัดบ้างก็อาจจะเนี่ยแหละครับเอาเกมเนี้ยครับ Roblox แล้วก็ไม่ว่างอีกแล้วคุณผู้ชมคืออะไรแบบ epic มากแบบอะไรก็ไม่รู้ช่วงนี้งานเยอะงานยุ่งนะครับ ซึ่งเกม Roblox วันนี้ที่เราจะมาเสนอนะครับ เป็นเกมแนว ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมผมไม่รู้ผมจะเรียกแนวนี้ยังไงแต่แบบอารมณ์ว่าเรา เล่นแล้วก็แบบว่า แล้วแบบยิงจากการมอนผ่านแต่ละ wave แล้วก็เก็บของพัฒนาตนเอง แล้วก็ชนะ wave ถัดไปผ่านด่านถัดไปนะครับ ประมาณนั้น โดยหน้าล็อบบี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ โดยที่ให้ผมอธิบายง่ายๆก็คือ อันนี้คือไปเริ่มเกมอันเนี้ย คือ start run นะครับไม่แบบว่าเริ่มด่านก็เราก็ไปเล่น ส่วนอันนี้ก็จะเป็น dummy ให้เราทดสอบ damage นี่ เป็นปืนเป็นอาวุธนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น AFK นะคุณผู้ชมก็คือ1นาทีจะได้3เพชร ส่วนถามว่า gem เพชรที่เราได้มาเอาไปทำอะไร เอาไปสุ่มนะครับคุณผู้ชมนี่ จะมีสุ่มปืนนะครับ เป็นกล่อง นี่จะมี Basic Case กับ Advanced Case นะครับผม โดยที่เพชรตัวนี้ก็สามารถหาได้จากไอ้ตรง AFK ไม่ก็เราไปเล่นด่านนะครับ มันก็จะดับให้ ตามความไกลของด่านนะครับ ซึ่ง ผมจะมาเปิด กล่องอันนี้ให้ดูก่อนเพราะว่าเนื่องจากผมมีของพอดีผมเลยอยากเปิดให้คุณผู้ชมดูนะครับ อันนี้จะเป็น Basic Case นะครับ ก็จะมีบอกว่าเรามีโอกาสได้ระดับไหนบ้างตั้งแต่ Starter Common Rare แล้วก็ Epic นะครับ ซึ่งมีตามเปอร์เซ็นต์นี่เลย อ่ะ อันนี้จะเป็นเปิด 12 กล่องมั้งคุณผู้ชม ผมมีกุญแจดีแล้วก็ กดได้เลยโดยที่กุญแจนี้ครับเราก็ได้มาจากการเล่นด่านนะคุณผู้ชม <laughs> ไม่ต้องอะไรมากครับ เอ้ย นี่ไง Basic Trailer นะครับ แล้วก็พูดถึงอาวุธนะครับ แต่อาวุธก็จะมีแบบ อาวุธนะครับ เกมนี้มันเป็นอะไรนะ Too Many Weapon Simulator ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับอาวุธในการใช้ต่อสู้กับพวก monster นะครับ โดยที่แต่ละอาวุธนั้นก็จะมีบอก damage DPS นะครับ คือdamage per second นะครับ ถ้าผมเป็น damage per second นี่แหละ ก็คือ damage ต่อวินาที ต่อหนึ่งวินาทีไปทำได้เท่าไหร่นะครับ โดยที่อย่างเช่นอันนี้ก็จะมีบอกขนาดนะแบบว่าไอ้ปืนนี้มันยิงเร็วแค่ไหน แล้วมันยิงไกลแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะมีแบบบอกรายละเอียดนิดหน่อยเช่นนี้เป็น basic นะครับ เป็นแบบพื้นฐานการยิงประมาณนี้ แล้วก็บอก rank แบบ rare common นะครับถัดไปอ้าวหมดแล้วเหรออ๋อมันต้องกดทีอัน โอเคอาจจะมา ผมสุ่มของกัน rare เอาได้ชุดกัน นี่ผมชุดกันนี้ ดีอยู่ เดี๋ยวผมรีบเปิดกล่องมาก่อนคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นแอนิเมชันการเปิดกล่องนะครับ ก็ อ้าวเปิดไม่ได้แล้ว Do run to get more อ๋อกล่องมี3กล่อง อ๋อ ก็คือถ้าเราอยากเปิดกล่องนะครับ เราก็ต้องเล่นด่านให้จบก่อน แล้วพอเราเล่นด่านจบแล้วเราจะได้กล่องมาตามจำนวนของด่านนะครับ แล้วแต่ด่านว่าเขาจะให้กล่องมาเรามาเท่าไหร่ แล้วเราก็จะได้กุญแจจากการเล่นด่านเสร็จด้วยนะครับ ก็กล่องผมหมดไปแล้ว basic ครับ แต่กล่อง advance ผมมี แต่ไม่มีเพชรเปิดนะครับโดยถ้าถามว่าอาวุธที่เราสุ่มเมื่อกี้มันอยู่ในไหนนะครับ ก็อยู่ใน weapon นะครับ หรือจะอยู่ตรงนี้ตู้เซฟนี่ อันนี้เป็นอาวุธทั้งหมดของเรานะครับ ที่เราสุ่มมาจากไอ้ตู้เมื่อกี้ ซึ่งตอนแรกนะครับอาวุธเริ่มต้นก็จะเป็นปืนพกนี่ที่ผมใช้อยู่นี่ก๊อกปืนก๊อก damage DPS 39ระยะ กลางๆ เกือบกลาง ความเร็วก็กลางๆนะครับ แต่ผมก็จะใส่เป็นทั้งด้านของ P90 ผมสุ่มได้มาก่อนหน้านี้แล้วมันโกงมากๆ มันดีมันเร็ว ซึ่ง ตามจริงนะครับถ้าเราเจอมอนจริงๆเราไม่ต้องกดยิงอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ชมแบบเนี่ย เรากดเมาส์อย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยเราสมมติว่าอย่างงี้เรากดคลิกไหมคุณผู้ชมแต่พอเราเข้าไปในเกมแล้วเราไปยืนเดิน เดินให้ปืนมันยิงอัตโนมัติแล้วครับสุดยอดมันจะสบายมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือกด Q นะครับจะเป็นการ dash นี่ที่แหละครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นบอก wave ที่ไปได้สูงสุด แล้วก็อันนี้จะเป็น free reward นะครับ เป็นอาวุธ rare ถ้าเราเข้ากลุ่มกดไลค์นะครับ มีอะไรอีกอะมี Equipment ใช่ครับผู้ชม Equipment ก็จะเป็น perk ครับอารมณ์ perk ซึ่งได้มาจากการที่ว่าเราเล่นด่านแต่ละด่านจบนะครับ ก็จะมอบ perk ให้เรา เช่นผมได้ perk heal 2มานะครับ heal 2ก็จะทำการเพิ่ม max HP ของเรานะครับ 8%ถ้าเป็น damage นะครับ เพิ่ม damage ของเรา 12%นะครับ หรือเงินก็แบบเพิ่มอัตราการ drop เงินเพิ่มขึ้นนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์นี่ของผม 10%อ่ะใส่ไป ซึ่งผมก็จะเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ วิธีการเล่น แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมกลับมา โอเคคุณผู้ชมพอดีไปเปิดพัดลมมาครับอ่ะพอเราแบบแนะนำทางด้านของหน้าล็อบบี้เข้านะครับ แล้วก็จะไปเล่นกันเลย คือที่พอเราเข้าไป start run นะครับ ตอนแรกมันจะให้เราฝึกสอนเล่นก่อนนะครับ แล้วก็แบบเล่นได้เลย แต่นี้พอเราเล่นไปแล้วมันก็จะแบบให้เรากดคลิกสตาร์ทนะครับ อันนี้ผมตายไปก่อนแน่นะ ถ้ายังไม่ตายผมจะเล่นต่อ continue ต่อจากอันเก่าที่เราเล่นเลยนะครับ นี่อันนี้บายก็แบบว่า start run ก็ move around เนี่ยครับ move around to attack enemy ครับ คือเคลื่อนที่ไปรอบๆแล้วโจมตีศัตรูนะครับ ก็คือ แบบเดินไปแล้วเราก็ตีมัน อันนี้ give a new weapon every 5 wave ก็คือได้รับอาวุธใหม่ทุกๆ 5 wave นะครับ แล้วก็ try to get as far up to tower as you can นะครับ โดยที่นะครับ ก็ คือง่ายๆคือมันบอกเขาบอกว่าให้ลองพยายามไปให้ไกลที่สุดใน tower นะครับเท่าที่คุณจะทำได้ คือไปให้ไกลที่สุด อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปเล่นนะครับ พอเรากดคลิกนะครับ เราจะเล่นเลย มันจะรวดเร็วมาก อ่ะ นี่คุณผู้ชม หน้าตามันเป็นอย่างนี้ครับ แล้วจะมีมอน และนี่ก็จะเป็นเวลานะครับ เวลามันจะไปเรื่อยครับ เราต้อง เดินไปจากการมอนเก็บตังค์นะครับ โดยตังค์นี่เอาไว้อัปเกรดตอนช่วงจบแต่ละ tower นะครับ แต่ละฟอร์ก็คือแต่ละชั้นนะครับ อันนี้จะเป็น wave แรก ชิวๆผู้ชมนี่ อันนี้ผมไม่ได้คลิกแล้วนะ เราเดินไปเดินมาแล้วก็เก็บตังค์ให้มันยิงมอนนะครับ นี่ก็จะมี next wave นะครับ ตามจริงเราสามารถแบบกดได้เลยหรือรอให้มันหมดเวลาถอยหลังก่อนนะครับ แล้วก็ next wave คือเนื้อเกมมันประมาณนี้คุณผู้ชมมันไม่มีอะไรมากครับ มันแบบ ชิวๆสบายๆนะครับ แบบค่อยหนุกๆนะครับ นี่อย่างนี้ยิงมวยหมดตัว โอ้โอ้เจ็บเจ็บ แล้วก็มอนพวกนี้สามารถตีเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นคือเลือดเรามี ขนาดน้อยเหมือนจะเยอะ แต่ก็ตายได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมไอ้ตีกัน ตายสวยได้เงินมา นี่คุณผู้ชมนี่ ต่อมานะครับนี่ก็จะเป็นการ add weapon นะคือทุกประมาณ2 wave แรกมั้ง2 wave แรกของ tower นั้นจะเอาทำการเลือกอาวุธ มันจะสุ่มอาวุธมานะครับ3ชิ้นจากในคลังของเรา แล้วให้เราเลือกว่าเราจะใช้ไหนนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เรามีอาวุธเพิ่มขึ้นนะครับ ผมจะเลือกเป็นผมชอบ AK แล้วครับว่ามัน high มัน damage สูง ผมชอบนี่ นี่มันจะนี่แล้วก็จะมีอาวุธ2อันนะครับ แบบนี้นี่เป็นแบบอาวุธ 2D อ่ะ ไข่น่ารักน้องไข่ น้องไข่ถือปืน2อันนะครับคุณผู้ชม ยิงชาร์ปมันชาร์ปตรงไหนปะ ไม่รู้แต่ที่รู้คือ มันตอนนี้ผมชิวๆมากเพราะว่าผมเล่นไปไกลสุดชั้นที่21ไอ้ wave ที่21คุณผู้ชมมันไปไกลมาก ก็เราก็จะทำอย่างนี้ครับ เล่นไปเรื่อยไปให้ไกลที่สุดที่เป็นไปได้ครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่า map นี้เขา ตั้ง tower สูงสุดไว้กี่ชั้น แต่ตอนนี้ผมแค่10ชั้นนะครับ ก็แสดงว่า มันสูงสุดแค่มัน10ชั้น อาจจะเป็นอย่างนั้น อ่ะ ซึ่งใน weapon ผมก็มีดีสุดแค่ไอ P90 เนี่ยครับอ่ะต่อมา next wave เราก็จะเล่นชิวๆไปนะครับ ไม่รีบไม่ร้อน ปีเก็บเงิน เก็บเงิน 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 แปะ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  ชิบชิบชิบ โอเคคุณผู้ชมอ่ะต่อไปอันนี้ก็จะเป็นบอสนะคุณผู้ชม คือในแต่ละชั้นนะครับ จะมีบอสทุก5 wave นะครับ แล้วมันก็ตายไปแล้วเรียบร้อย อันนี้จะเป็นเริ่มไปชั้นใหม่นะครับ นี่ โซนนี้ก็จะเป็นโซนซื้อของนะไว้ในการแบบว่าหลังจากจบชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโซนซื้อของแบบซื้อ buff พลังสเกลของเรานะครับ โดยที่แบบว่าเราสามารถจะรู้ได้ไงว่าเรามีอะไรบ้าง นี่ครับผู้ชมจะมีฝั่งขวานี่ เช่น damage 100%อัตราคี5% damage คี200%ความเร็วในการโจมตี100ความไอระยะในการโจมตี100นะครับ เลือดสูงสุด100การ regen เลือดนะครับ แล้วก็มีการเคลื่อนที่อัตราการ drop เงิน เพิ่มอะไรนะ ไอ ความโชคดีนะครับ เพิ่ม luck อะเพิ่มโชค แล้วก็มีแบบอัตราการเก็บนะครับ น่าจะประมาณนั้น ซึ่ง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าซื้อของ โดยที่ถ้าเราอยากซื้อของอะไรเราก็ทำการแค่ว่าเอาเมาส์ไปชี้นะครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายได้เลยครับผู้ชม อย่างเช่นนี้โทพิกนะครับ อัปเกรดเพิ่มโชค 20% ผมก็กดซื้ออย่างนี้ มันก็จะไปอยู่นี้ครับข้าง นี่มาอยู่นี้ผมถือว่าซื้อแล้วนะครับ แล้วตังค์เราก็จะลด ถ้าสมมติว่าเราอยากซื้อนี่ก็กดนี้ พินทรีนเอาผมซื้อนี่นี่ ผมซื้อหมดเลยนะ ผมไม่ได้อ่านนะ เพราะว่าผมดูไปแล้ว ถ้าสมมติว่ามันหมดแล้วเราแบบมีตังค์อยู่แบบรวยคุณผู้ชมแล้วแบบจะทำไงต่อนะครับ แล้วกดทำกัน reroll choice นะครับก็การจะเป็นการสุ่มใหม่นะครับ ถ้าสมมติว่าเรา ทำการสุ่มใหม่แล้วใช่ไหมครับ ราคาของไอ้นี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็จะได้ของให้มาซื้อใหม่ครับ ผมก็จะซื้อนี่ bandage การ์ด แล้วก็สเปรย์นะครับ เพิ่มเลือดอะไรอย่างนี้ นี่ อันนี้ buff ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตาม buff นี้ ถ้าสมมติว่าเราเอาแบบ เอ๊ะ อันแบบเผื่อคุณสมมุติแสงครับ อันนี้คืออะไรครับผู้ชม ถ้าสมมติว่าเรากดล็อกอย่างนี้ครับผู้ชม จะบอกว่านี่ unlock พอสมมติเราล็อกใช่ไหมครับ พอเรา reroll อันนี้มันจะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเรากดอย่างนี้นะครับ กด unlock มันก็พอเรา reroll มันก็จะหายไปนะครับ เหมือนแบบว่า เอาไว้เก็บไว้เป็นตัวเลือกก่อนนะครับ แบบเรามีเงินน้อยแล้วแบบ reroll ได้เยอะเลยแบบอยากได้ของดีๆครับ ผม reroll มันก็ยังอยู่ครับ มันจะอย่างนี้ มันจะยังอยู่ แต่เราใช่ป่าวะ ใช่ใช่ใช่ เนี่ย ถ้าผมกดสมมติว่า เนี่ย ผมกดอย่างนี้ อ้าว ไม่ อันเนี้ยคือล็อกคุณผู้ชม อันนี้คือล็อกแล้ว อันนี้คือยังไม่ได้ล็อก โอเค ผมเข้าใจผิดนะครับ นี่คือล็อกแล้ว อันนี้คือยังไม่ได้ล็อก ซึ่งล็อกไม่ต้องเสียตังค์นะครับ เราแบบว่าสามารถล็อกได้เลยนะครับ ก็จะดี ผมเลือกเป็น นี่แล้วกัน เพิ่ม damage 65% เมื่อเลือดเต็มนะครับ อันนี้แหละ ตังค์หมดแล้ว เมื่อตังค์หมดแล้ว เราไม่อยากทำอะไร แล้วก็กด start next floor นะครับ การเล่นนะครับก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะไม่ขออธิบายอะไรมากนะครับ เพราะว่าเราจะเล่นให้กันดูมันละ ด่าน2เจ้งเกิน โอ้ยเจ็บ Q dash แล้วก็จะมีอะไรนะ นี่ไงคุณจะมี carry wave carry reward นะครับ ก็คือ ยิ่งเราไปได้ไกลเท่าไหร่หรือยิ่งจะมีโอกาสได้กล่อง tier สูงแบบได้ของ tier สูงๆได้ของดีๆนะครับ ประมาณนั้น ตาม tower ตามที่ผมบอกไปแหละครับ เก็บตังค์ก่อน เอาแดนไม่ได้อ๋อได้ตังค์อยู่ อ่ะ มาจะไปละ ผมเลือก MP5 เพราะว่าผมชอบปืนระยะไกล อยู่ไหนมันก็ยิงได้หมด นี่เละเลย ไปให้หมดซะ ระยะไกลเดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวค่อยว่ากัน ชื่อมีตัวยิงไกลมาแล้วอย่างนั้นเหรอ ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว อยู่ในวงตรงกลางแหละยิงมัน โอ้เจ็บ โอเค มา เดี๋ยวถัดไป 3,000มีตัง 3,000 แล้ว โอ้ยเจ็บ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 โอ้ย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  ตีแรงกันจังเลยมันพวกนี้ โอ้ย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 เดี๋ยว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 จะตายแล้วเพื่อน จะตายแล้วเพื่อนเย็นๆกับเพื่อนของเพื่อน บอสมาแล้วโอ้ ผู้ชมนี่ ไม่อยากแล้วตายเรียบร้อย โอเคเรามาซื้อของกันต่อผู้ชม นี่ผู้ชมเกมการเล่นมานี้ครับเป็นแบบเล่นชิวๆได้นะครับแบบเราเล่นชิวๆแบบไม่มีอะไรเล่นก็เล่นอันนี้ได้นะครับBoxing Glove เหรอเพิ่มอัตราเพิ่ม damage เอาดิแล้วก็เพิ่มโอกาสขีค่าเซนเพิ่มรักมา ไอโยคะเมดนะครับเพิ่มระยะโจมตีเอา แล้วก็อันนี้มีแล้วเราขอออนใหม่แล้วกัน เลย เพิ่มอันนี้มีแล้ว bandage นี่ เพิ่มอัตราการรีเลือดเร็วขึ้น 60% แล้วก็อะไรเนี่ยเพิ่ม speed ลี มีหมดแล้วอ่ะ แต่อยากใช้ตังค์ให้คุ้มๆก็ซื้อซ้ำไปคุณผู้ชมมันจะได้แบบว่าอะไรนะผมซื้อนักมวยซ้ำเหรอ ถ้าซื้อนักมวยซ้ำมันก็เพิ่ม stack เข้าไปอีกมัน พวก buff พวกนี้คุณผู้ชมสามารถทับซ้อนทับแล้วก็บวกกันไปได้เรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นก็คือยิ่งมีมากก็ยิ่งเยอะครับคุณผู้ชม โอเคไป มาโซนหิมะแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่ขนามือพี่หรอก ดูข้างล่างคุณผู้ชมรัวมากข้างล่างรัวจัดปืนอะไรเงี้ยอยู่ตรงกลางมันอย่างเงี้ยคุณผู้ชมรัวมาก แบบมันกดให้ auto แบบไม่พักเลยอะ next wave บอสมาแล้วไอ้ mini boss ไม่ใช่ mini boss ดิมันตัวใหญ่ slime ใหญ่ เป็นเกมเราเป็นไข่พูดถึงเราเป็นไข่นะคุณผู้ชมเราตัวละครเราเป็นไข่ ที่เอาชีวิตรอดในสลาม ลงสลามทั้งหลาย พอเราตายแล้วก็จะไข่แตกคุณผู้ชม อันนี้ไม่ได้อะไรคุณผู้ชมมันต่างกันจริงๆไข่เราจะตัวละครไข่เราจะแตก ผมเลือก ผมเลือก shotgun แบบยิงในใกล้ๆคือเราจะแบบสาด shotgun ใส่โป้งนึงตายสาดนึงโป้งตายอะไรคุณผู้ชมอย่างนี้ เงินเก็บเลยแดดเก็บด้วย เก็บตังค์เก็บตังค์เอ้ยอยาเรามีเวลาให้ฉันเก็บก่อน โอ้ยเจ็บ โอเค next wave มา จะบอสแล้วคุณผู้ชมเนี่ยเร็วมากเลยคุณผู้ชมไปเล่นไปแป๊บผมจะไปบอสจะไปด่านไปละ โอ้ยแต่ผมเลือดผมจะหมดละผมต้องระวังตัวโอ้ย ไอ้ยายพวกนี้ แต่เรารีเลือดเร็วอยู่นะเพราะว่าผมซื้อไอ้ stat ผมซื้อ perk ไอ้ซื้อพวกนี้เยอะ พวกนี้เลือดน้อยแต่ร้อย damage 100 เปอร์ นี่ตีตัวใหญ่จะได้ตังค์เยอะ ตายสวยเร็วมาก เพิ่ม damage บวก damage 100% เมื่อศัตรูเลือดเต็ม เอาสิ แล้วก็อะไรอีกอะ 0.6% whenever แม้เมื่อคุณนั้นตี target เหรอ ไม่รู้ เอา ผมอยากซื้ออะไรที่มันแตกต่างกันโอ้อะไรเนี่ย ได้รับ 300% extra หลังจากที่ว่าเก็บเหรียญ เอา แล้วก็ เพิ่มคีเพิ่ม damage คีเพิ่ม damage หมดแล้วคุณผู้ชม ตังหมดอีกแล้ว อันนี้ด่านอะไรด่านทะเลไอ้ด่านชายหาดคุณผู้ชมคิดว่าอย่างนั้น ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้เราจะเล่นถึงชั้น10ได้หรือเปล่า แต่ผมก็จะทำเต็มที่คุณผู้ชมถ้า เล่นถึงไหนก็จะเอาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าไปไม่ถึงชั้น10ผมก็อาจจะ ฝากให้ทุกคนเล่นต่อนะครับ ฝากทุกคนฝากที่เหลือด้วยนะทุกคน เพราะว่าผมไปไม่ถึงตรงนั้น โอเค มา ตาย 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 อย่าตี ชึบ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  ผมว่าเล่นแข่งกับเพื่อนก็ได้นะแบบแข่งกับเพื่อนเล่นๆอ่ะแต่คนที่แบบมีอาวุธเยอะๆก็จะโกงนะครับผู้ชมแบบเริ่มมาเอาอาวุธแบบโกงๆมาใช้เลยอย่างเงี้ยมันก็จะโกงๆหน่อย Shotgun 2กระบอกแล้วตอนนี้ อยู่ใกล้ๆแบบตายเหมือนกันอ่ะอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ตายเหมือนกัน ไล่กวาดเลยไล่กวาดสนามหญ้า ตังผมต้องการตังเอาไปซื้อของผมต้องการเยอะกว่านี้คุณผู้ชม ผมต้องการมากกว่านี้เราไม่มีตังเราก็จะอยู่ไม่ได้เราต้องการตัง เราต้องการเงิน มันนี่
โอ้
พวกเรารักเงินพวกเราต้องการเงินคุณผู้ชม เอาอีก
ท้องมันอยู่
โอ้โหตัวใหญ่เกินขาหน้าเอาเลยตกใจหมดเลย
ที่วาย
ตกใจเลยคุณผู้ชม
โบโบโบ มันก็ตลาดเก็บ เวลาเก็บมันอยู่ก็ความเป็นอะไร นี่เป็นหมู แล้วให้พี่เรนไปแทนเขาน้องเกิดว่าไง บอกว่าน้องเกิดมาแทน
7,000แล้วคุณผู้ชมได้ตังค์ไป 7,000ละ
แล้วผมไปบอกคุณเจว่าไง
ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคุณผู้ชมได้ตังค์มาเยอะระดับหนึ่งแล้ว
ไม่ไปต่อ
เพราะว่า
แล้วเขาถามทำไมไม่ไปต่อผมบอกว่า
หลังๆคือของมันเริ่มแพงมากคุณผู้ชมเมื่อกี้เป็นพันเลย
นะ
เพราะฉะนั้นเราควรได้ตังค์เยอะๆนะครับ
ว่าไง
8,000 มาบอส
ว่าไง บอกไปว่า
ตายโอเค 8,700
ก็บอกเขาอยู่ก็ไม่ได้หรอก
ถ้าอย่างนั้นก็เรา
มาไม่ทัน เราไปบอกเขาอยู่
attack rate
ไม่ต้อง
เพิ่มเข้าไปอีกนะ
บอก
แล้วก็รี
ข้างบ้านก็เกรงใจเขา
อัปเกรด luck แล้วก็เพิ่ม 50% เปลี่ยนจากไอ้ damage hit
ว่าอย่างนั้น วันที่5ก่อนซ้อมโอ้วันที่5 กันเป็นวัน
ก็คือเหมือนแบบว่า damage เพิ่มขึ้นมั้ง pinball บวก 50% อะไรอ่ะ
ก็บอกเขาว่ายังผมไม่ไป
บวกอะไรไม่รู้ผมไม่รู้
ต่อแล้วให้พี่เรนไป
แต่ตอนนี้คือ buff เยอะมากคุณผู้ชม
อย่างน้อยก็มีพี่เรนแทนเนาะ
แล้วก็อัปเกรด luck เอามา แล้วก็
รู้ปะ
รีอีกรอบหนึ่ง
เหนื่อยเราไม่นั่ง
แบตเตอรี่เพิ่ม attack speed 40อ้าวดีหมดแล้ว ตังค์ผมหมดแล้วคุณผู้ชม โอ้มานรกแล้วมาฮิล นี่ buff เยอะมากคุณผู้ชม buff ผมเยอะมากดูจากไอ้เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็ได้คุณผู้ชม buff เยอะมากแต่ตังค์ผมก็หมดมาก มีกัน ทำชายล้างโอ้ยง่ายจัดทำไมมันง่ายกว่าตอนแรกที่ผมเล่นอีก เพราะว่าผมน่าจะซื้อ buff เยอะซื้อ buff ที่มันแตกต่างกันเยอะ แล้วพอมันแบบ buff แตกต่างหมดแล้วผมก็ไปซื้ออันเก่าๆมาเพิ่ม buff เข้าไปอีกคุณผู้ชม 2,600 ไป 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 เน้นอาวุธระยะไกลคุณผู้ชมเราไม่ซีเรียส wave 22เนี่ยเฮ้ยเราไปได้ไกลผมไปได้ไกลกว่าตอนแรกอีกตอนแรกผมไปแค่21เพราะว่า <laughs> ผมตายก่อนเล่นอาวุธระยะไกลด้วยหน่อยนึง แต่นี่ผมจะเล่นไกลอย่างเดียว แต่พรุ่งนี้น่าจะ damage แรงขึ้นนะผมว่า โอเค
ไปไงแต่ถามว่าเก่ง
เอาลูกซอง เพราะว่า แม่พ่อเรียก
ไปอย่างนี้แหละ
เพราะว่าผมเอาปืนพกรู้สึกว่าปืนพกมันอาวุธเริ่มต้นอ่ะผมว่าไม่เอาดีกว่า ไม่เหมาะกับเราที่ตอนนี้มาไกลแล้วเอาอาวุธ โหดอย่างนั้นก็ดีกว่าเริ่มอย่างน้อยก็ดีกว่าอันเริ่มต้นตอนแรก แต่พวก common ตอนแรกมันก็อะไรนะมันก็แจกฟรีหมดเลยมั้งยังไงเดี๋ยวผมก็เอาหมดอยู่ดี <laughs> ถ้าผมยังรอดนะแต่ผมว่าผมน่าจะรอดยาวด้วย โง่ย มาดิ มาดิครับไม่ได้กลัว เอาตังค์มาด้วยเอาตังค์มาเยอะๆ อยู่เรื่องการมันนี่อยู่เรื่องการเงิน 8,000 ละเป็นหมื่นเป็นหมื่นได้ครั้งนี้ชัวร์เป็นหมื่นได้ชัวร์ เฮ้ยผมว่าดีไม่ดีผมเล่นจบ10ชั้นให้คุณผู้ชมดูจริงๆนะเนี่ย เอ้ยเน็ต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  My Wi-Fi กำปักเตะสู้ๆเข้า ผมว่าผมเล่นจบ10ชั้นคุณผู้ชมดูได้ในจริงๆเนี่ยเพราะว่า เราแบบ มาเก่งมากมาเหนือ เล่นสายปืนล้วนอะ โอเคมาบอส จบเรื่องนี้เถอะจบแล้ว อ่ะมีอะไรเพิ่มมา เพิ่มอัตราการเก็บรีเลือดเร็วขึ้น โอเค โหดูคุณผู้ชมดู buff ดู3 6 9 12 15 18มี21อันที่แตกต่างกันคุณผู้ชมมี21 buff ที่แตกต่างกันโคตรเจ๋งอ่ะ มันซ้ำอ่ะขอรีอีกรอบนึงมีไหมนี่อ่ะของม่วงมาแล้วอ่ะของม่วงชิ้นแรก เพิ่ม damage เปอร์เซ็นต์20แล้วก็เพิ่มอันพื้นที่แล้วก็นี่อีกอันหนึ่ง เมื่อหลังจากฆ่าศัตรูจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 120% จาก damage ถัดไป โอเคหมดละโอ้ของม่วงเริ่มมาแล้วคุณผู้ชมของแสดงว่าผมมาได้ไกลจนแบบว่าของม่วงมันเริ่มโผล่มาแล้ว นี่ปุ๊บปุ๊บ โอ้ง่ายมาก ตายตายตายให้หมดซะ ฉันจะจัดการพวกนี้ให้หมดเอ้ยเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้เองจะปล่อยขึ้นพลัง9ทิศเหรอโอเคจบ wave แล้วเลยจ้ะ จบ wave แรกแล้ว wave แรกของด่านนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เหรอ ไม่กลัวหรอกมานี่มา เดี๋ยวทุกก็ได้อาวุธใหม่เพิ่มละกูซื้อ perk มาเยอะด้วยวันนี้คราวนี้ อันนี้ด่านนี้ผมยังเล่นไม่ถึงเลยนะด่านเนี้ยผมยังเล่นด่านนี้ไม่ยังไม่ถึงด่านนี้เลย ได้มานี่โอเคมาเอ้าไม่เอาอาวุธล่ะ อ๋ออาวุธเต็มแล้วอ๋อแสดงว่าอาวุธเต็มได้แค่5ช่องนะครับ แสดงว่าก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ผมก็คิดว่าแบบว่าอะไรนะอาวุธเอาได้แบบไม่จำกัดอย่างนี้มันก็น่าจะเกินไปอยู่คุณผู้ชม แสดงว่าเปิดก็โอ้เรียบร้อยตาย ไม่น่าพูดเลย <laughs> ไม่น่าพูดเลย ก็พอเราตายครับมันก็จะให้เราเลือกครับว่าฝั่งซ้ายหรือขวาซึ่งมันได้ของเท่ากันนะครับแค่ว่าแบบเปิดไอ้ perk equipment มามันจะได้อันไหนดีกว่ามันก็สุ่มกันนะครับผมเลือก ขวาร้ายซ้ายดีผมเลือกขวา มันดีไหมเนี่ย <laughs> มันจะดีไหมเนี่ยแต่ถ้าสมมติว่าเราแบบ เกม game pass นะครับแล้วก็จะ open อีกรอบนึงครับมันก็จะดีหน่อยอันนี้ก็จะได้5กล่องโอเคแล้วก็ได้เพชร235เพชรนะครับ แล้วก็7 wave นี่ผมกลับมาแล้ว โอ้ผมไม่รอดคุณผู้ชมผมไปไม่ถึงความจริงคุณผู้ชมเพราะว่าอาวุธผมยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับนี่อย่างนั้นก็เปิดที่เพิ่มได้ละ เปิดอีกสักหน่อยแล้วกัน เฮ้ยปืน Desert Eagle Desert Eagle Uzi มีดคูไนแล้วก็อีกอันนึง คูไนอันเดิมโอเค อ่ะ มีอะไรอีกไหมเอ่ย ไม่น่าจะมีอันนี้น่าจะเป็น buff เสริมมั้งอันนี้อะไร ซี อ๋ออันนี้เดี๋ยวอันนี้ลบปะ อ๋ออันนี้จะลบไออาวุธคุณผู้ชม equipment อ๋อได้นี้ สามารถรวม equipment ได้นะครับแบบว่า มีการนะครับไปรวมครับ5อัน ซึ่งใช้ยังเยอะซึ่งผมไม่มีหรอก ก็คลิปนี้สำหรับแมปทางด้านของ Too Many Weapons Simulator ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับก็ใครที่มีคำแนะนำใดๆอื่นก็สามารถบอกกันได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again next time and every day ครับผม